ตอนนี้คือได้พาสปอร์ตเป็นพลเมือง
เป็น Citizen เรียบร้อย
เป็นพลเมืองของออสเตรเลียเรียบร้อยเลยสรุปคือในพาสปอร์ตคำนำหน้าเป็น
ใช่ Mrs.
คำถามสำคัญที่ทางบ้านอยากทราบนะคะ ผู้ชายออสเตรเลียเป็นไงบ้างคะคุณเมเม่
ถ้าคุณมีงูนะคะ คุณจะเกิดมากค่ะในประเทศนี้
เออเออเออ
ยิ่งหน้าแปลกๆไม่ต้องสวยเท่าไหร่นะคะ
เออ
แต่คุณมีงูรับรองว่าคุณจะไม่ว่างค่ะ วันหนึ่งคุณจะได้กินหลายไม้
ต้องหน้าแปลกใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์มาเจอน้องสาวนะคะมาดาม Golden Lady ที่เมลเบิร์นนะคะ เป็นสาวสุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องให้เดาว่าชื่อนี้ชื่อน้องอเลเซียค่ะ แต่ว่าชื่อคุณน้องเมย์ค่ะ
เออน้องเมเม่นะคะ เป็นรุ่นน้องสมัยเรียนมัธยมที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
แบบ
บอกน้องเมย์นิดนึงว่าเธอสมัยก่อนเนี่ยนะเธอเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ปิงปองเลยนะ เพราะสมัยก่อนน้องเมย์เนี่ยเขาเดินทางต่างประเทศบ่อยมาก แล้วก็มีผัวฝรั่งตลอด
โอ้โหชอบหลับ
อยากเที่ยวต่างประเทศมากวันนี้ค่ะ มาเจอน้องเมย์ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ
เมลเบิร์น
มาดามคะอยู่เมลเบิร์นมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2024
ก็10 ปีพอดีเล่าประสบการณ์หน่อยเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่
ก็โอเคนะคะสำหรับสาวประเภท2ก็คือได้สิทธิสวัสดิการหลายอย่าง เช่นฮอร์โมนฟรี มีองค์กรที่ช่วยเหลือสาวสองจัดหางานให้ไม่ต้องกลัวว่าตกงาน
โอ้เหรอคะ
แล้วก็ถ้าหางานไม่ได้รัฐบาลก็จะช่วยเหลือ เงินช่วยเหลือประมาณ 600-700 ดอลลาร์
เออ
ต่อ fortnight 2อาทิตย์
งั้นคำถามสำคัญก็คือว่า แล้วจะหาผัว Aussie ยากหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้ก็ต้องวัดดวงและความสวยค่ะ
เออๆๆความสวยใช่ไหมคะ
เออ ถ้าไม่สวยก็อยู่ไม่ได้ค่ะที่นี่
นี่แล้วถามหน่อย แล้วใส่ทองแบบนี้อะกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวค่ะเมืองไทยน่ากลัวกว่าค่ะ
ใช่ไหมคะ
ที่นี่ใส่เต็มยศเมาแค่ไหนนอน park ไม่มีใครมาปล้น
เธอมั่นใจเหรอ
มั่นค่ะเพราะว่าอยู่ที่นี่มานาน
มาดามคะ แล้วอยู่มา10 ปีเนี่ยทำอะไรที่เมลเบิร์นคะเนี่ย
ทำหลายอาชีพมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดูแลคนพิการคนป่วยทำ
ได้แก่
reception ล้างจานเด็กเสิร์ฟพนักงานทำความสะอาดค่ะ
ทำทุกอย่างเลย มาดามคะขอถามเรื่องรายได้ที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
รายได้ที่นี่ขั้นพื้นฐานต่อชั่วโมงประมาณ 23 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับประสบการณ์ค่ะ
อ๋อค่ะ เออๆแล้วงานดูแลผู้ชราล่ะคะคนชรา
ถ้าดูแลคนป่วยจะเป็นงานที่เงินรายได้ดีแต่ค่อนข้างเหนื่อยและต้องรองรับอารมณ์กับคนหลายประเภทรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ
เออ
45 แต่ถ้าเป็น private จะอยู่ประมาณที่ 60-70 ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงเลย
ใช่ รายได้ยิ่งสูงภาษียิ่งสูง
แล้วคนไทยที่อยากจะมาทำงานที่ออสเตรเลียต้องทำไงบ้างคะเนี่ย
อันดับแรกต้องมีวีซ่า
ได้วีซ่าก่อน
มีวีซ่านักเรียนแล้วก็
เออ
work and
มาเรียนก่อน
holiday ใช่แต่ work holiday อะจะต้องไปเก็บแต้มเก็บ ตามแถว ฟาร์มมาใช่
ไกลๆใช่
ประมาณ2-3 ปีอะถึงจะมาขอ apply เป็น PR ได้แต่ถ้าเกิดหาผัวง่าย
หาผัวง่ายสุดนะคะ
หนทางการหาได้ PR ก็คือ ต้องได้สามีที่
ต้องวีซ่าหาผัวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม <chuckles> มาดามคะแล้วมาดามเจอแฟนยังไงคะ
น้องเมย่าเจอสามีที่เนปาลตอนแผ่นดินไหวปี 2014 ค่ะ วันนั้น น้องเมย์ขึ้นไปทำบุญที่วัดMonkey Temple แล้ว เวลา 12:45 น.ได้เกิดอุทกภัยแผ่นดินไหว 7.9 ริกเตอร์ถล่มเมืองเนปาลค่ะ
โอ้ใช่ใช่
แล้วน้องเมย์ก็วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีแต่วิ่งหนีไปไม่ถูกไม่รู้จะไปไหนค่ะแล้วบังเอิญไปเจอสามีที่ ground ที่ลานสนามก็เลยได้พบปะและคุยกัน
วิ่งไปเจอกันที่สนามใช่ไหมคะต่างคนต่างหนีแผ่นดินไหวมา
ค่ะใช่ค่ะ ต่างคนต่างหนีบ่อยๆตอนนั้นสามีไม่รู้ค่ะว่าเป็นสาวประเภทสองเพราะว่า
เออ
ตอนนั้นตัวเล็กน้ำหนักแค่55ค่ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้85แล้วค่ะ
ตอนนั้นคือผอมเท่ากับปิงปองเลย
ใช่ค่ะที่ได้พบรักกันเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ร้านค้าร้านอะไรไม่มีใครไม่มีของกินอะไรเลยร้านปิดหมดเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ยากจนแล้วพอดีตัวเองมีขนมปังก้อนสุดท้ายฟาร์มเฮาส์ที่เอาจากมาจากประเทศไทย
ใช่ เออ อา
ก็เลยแบ่งให้นางกิน
พบรักเพราะขนมปังฟาร์มเฮาส์นี่เอง
ฟาร์มเฮาส์ค่ะ
ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะเราคุยอะไรกันต่อตอนนั้นทำไมได้แบบสานต่อกัน
ก็ถามเขาว่าจะไปไหนต่อเขาบอกว่าเขามี flight ที่จะต้องกลับเมืองไทยเพื่อจะเปลี่ยนเครื่องกลับออสเตรเลีย
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นน่ะเครื่องบินสายการบินไทยไม่มารับเพราะว่าไม่มี power ที่จะมารับคนของเขาก่อนน่ะ
อ๋อค่ะ
เครื่องก็เลย delay มา2 วันก็เลยติดค้างกันอยู่ที่สนามบิน2 คืนแล้วหลังจากนั้นก็เราสองคนก็บินกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายแต่ว่าก่อนกลับก็ขอ Messenger
อ๋อยุคนั้นคือคุย Messenger หรือว่า MSN หรือเปล่า
Messenger ใช่ ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ทีนี้ก็นางก็แยกย้ายนางก็กลับบ้านที่เมลเบิร์นที่ออสเตรเลีย
อืม นางกลับมาออสเตรเลีย
ใช่แล้วหลังจากนั้น1 เดือนถัดมา นางเซอร์ไพรส์นางมายืนหน้าโรงแรมไดมอนด์พร้อมกับช่อดอกไม้
อ๋อเหรอ
มาหา แต่แล้วนางก็บอกว่านางจะมาเมืองไทยแต่นางไม่ขอบอกว่ามาตอนไหนแล้วนางก็มาเซอร์ไพรส์ที่หน้าโรงแรมไดมอนด์ใช่คบกันไม่นานนะคะไม่ถึงปีค่ะจดทะเบียนสมรสแต่งงานเลย
โอเคโอเค มาเซอร์ไพรส์ที่สุราษฎร์เลย แต่งงานเลย โอ้เลิศมากคุณเมเม่น้องเมย์ครับที่บอกว่าไปรับฮอร์โมนเพศหญิงที่นี่เนี่ยเขาจ่ายเป็นแบบไหนให้เราคะ
อ๋อที่นี่อันดับแรกก่อนที่คุณจะไปรับยาคุมหรือว่าฮอร์โมนอันดับแรกคุณต้องเข้าไปพบ GP หรือว่าหมอส่วนตัว ทุกคนจะมี GP ประจำตัวหมอส่วนตัวแต่ถ้าคนไหนคุณไม่ชอบหมอคนนี้ขึ้นมาคุณสามารถเปลี่ยนเป็นหมอคนอื่นได้
เปลี่ยนหมอได
เปลี่ยนหมอ้ได้จนกว่าคุณจะพอใจว่าคุณประทับใจหมอคนนี้แล้วถึงจะเป็นหมอประจำตัวคุณและหลังจากนั้นก็ ก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมีโรคประจำตัวอะไรไหมกรุ๊ปเลือดอะไรเสร็จแล้วก็หมอก็จะแบบเช็คเลือดเจาะเลือดแล้วก็ไปดูค่าว่าเหมาะกับฮอร์โมน
ตัวไหนแล้วถามหน่อยตอนนี้คือได้พาสปอร์ตเป็นพลเมือง
เป็น citizen เรียบร้อย
เป็นพลเมืองของออสเตรเลียเรียบร้อยเลยสรุปคือในพาสปอร์ตคำนำหน้าเป็น
ใช่ Mrs. กฎหมายของออสเตรเลียของรัฐเมลเบิร์น คือกระเทยที่ไม่แปลงเพศสามารถใช้คำนำหน้าเป็นนางนางสาวได้
ได้เลย
เลยและอีกข้อหนึ่งที่จะบอกก็คือถ้าคุณมีสุขภาพที่ไม่ดีป่วยหรือคุณไม่อยากอยู่คุณสามารถทำเรื่องการุณยฆาตตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีใครมารับรอง
ค่ะ เอาเหรอคำถามสำคัญที่ทางบ้านอยากทราบนะคะผู้ชายออสเตรเลียเป็นไงบ้างคะคุณเมเน่
ถ้าคุณมีงูนะคะคุณจะเกิดมากค่ะในประเทศนี้
เออเออเออ
ยิ่งหน้าแปลกๆไม่ต้องสวยเท่าไหร่นะคะแต่คุณมีงูรับรองว่าคุณจะไม่ว่างค่ะวันหนึ่งคุณจะได้กินหลายไม้
เออ ต้องหน้าแปลกใช่ไหมคะ
ใช่
นายงูใหญ่
และถ้าคุณอยากจะขายบริการที่เมลเบิร์นนะคะ กฎหมายรับรองทำ license เสียภาษีถูกต้องเรียบร้อยคุณจะได้ทำในอาชีพที่คุณต้องการค่ะ
ก็คือขายบริการได้เลยอยากถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแค่คุณเสียภาษีเท่านั้นวันหนึ่งถ้าดิฉันไม่มีสามีดิฉันก็จะขายเหมือนกันค่ะแต่พอดีดิฉันสวยค่ะสามีก็เลยยังอยู่
พอดีว่าสวย นะคะพอดีว่า
มันงามค่ะ
เอาความสวยความสวยน้องเมย์คะพี่มีคำถามนะคะอยู่เมืองนอกเนี่ยสบายอย่างที่หลายคนคิดหรือเปล่าคือบางทีคนบ้านเราจะคิดว่าหากได้สามีมาอยู่เมืองนอกเนี่ยจะสบายชีวิตจะเปลี่ยนไปจะหลุดพ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอมาอยู่จริงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าถามในแง่ของตัวเองถามว่าสบายไหมก็ สบายในระดับหนึ่งถ้าคุณมีงานทำถ้าคุณกล้าที่จะช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างแต่ในการกลับกันมันก็ไม่ได้สบายทุกอย่างบางทีก็มีอารมณ์คิดถึงบ้านต้องต่อสู้กับอากาศที่วันหนึ่งแปรปรวนหรือไหนจะต้องเสียภาษีที่วนเวียนอยู่ในชีวิตเสียก็ไม่ได้ถ้าไม่เสียก็ไม่ได้เพราะว่าคุกตารางร้อน
คือทำงานแล้วเนี่ยต้องเสียภาษีเยอะเลย
ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะของน้องเมย์เนี่ย
ถ้ามีรายได้เยอะก็ต้องเสียมากแต่ของตัวเองอะเสียประมาณ22%
เออ
เพราะว่า
ก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่แง่คิดในการอยู่เมืองนอกที่สำคัญที่สุดคือพยายามพึ่งตัวเองช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคู่ชีวิตเราในอนาคตจะเป็นอย่างไร
เออ
10 ปีดีปีที่20อาจจะเลวก็ได้แต่ละฝรั่งไม่ได้ดีทุกคนและฝรั่งไม่ใช่ธนาคารโลก
เออ เออ
ทุกคนต้องทำงานใช่ไม่ได้เป็น
ฝรั่งไม่ใช่ธนาคารโลกใช่ไหมคะ
World Bank
คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเลี้ยงดูเราได้ทุกอย่างเหมือนเราเป็น
ใช่ค่ะถูกต้อง
ซินเดอเรลล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางที่ดี
เราก็ต้องหากิน
หาเงินเองสมัครเองทำงานเอง แต่ถ้าเกิดสามีให้นั่นก็คือกำไรชีวิต
อา
โอเคนะคะ
ค่ะ และนี่คือคุณเมเม่แห่งเมลเบิร์นค่ะ Lady Go ตู้ทองเคลื่อนที่แห่ง
เลเซีย
ออสเตรเลียค่ะ
อยู่เมืองไทยคนก็จำได้นะคะ อยู่ออสเตรเลียคนก็จำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ